พี่น้องมวลมหาประชาชนที่รัก เหนื่อยยาก ต่อสู้ กับความเลว มา 5-6 เดือน แต่เราต้องสู้ต่อไปก็เพราะไอ้ความเร็วเนี่ย ผมเองเนี่ยเมื่อวานนั่งฟังน้องสาวผม ท่านทูตเพ็ญโฉม หมายแรงน่าดู ถามว่าทำไมแรงเพราะ ท่านทูตเพ็ญโฉมคงทนไม่ไหวเหมือนกัน เหมือนอย่างผมเมื่อกี้นี้พี่ตำราก็พูดกันแล้วบอกว่า จะไปฟ้องปปช. รับนกหวีดทองคำ ขอพูดเพราะๆไอ้ควาย เขาห้ามรับของในฐานะที่เป็นข้าราชการนั้นไม่เกิน3,000นั้นให้เป็นของส่วนตัว แต่นี่นะใครก็รู้ว่าท่านกำนันนะท่านให้เป็นที่ระลึกสำหรับกระทรวง สาธารณสุข ไม่ได้เป็นของส่วนตัว ควายย่อมเป็นควาย ผมเรียนด้วยความเคารพอดทนไม่ได้เหมือนกันนั่งฟังมาหลายวันละ ไปท่านกำนันไป กระทรวงนั้นไปกระทรวงนี้ไปกระทรวงยุติธรรมท่านปลัดกระทรวงเปิดประตูรับมานั่งคุย ไอ้รัฐบาลสลูตู ต้องบอกก่อนว่าสลูตูแปลว่าอะไร สลูตูแปลว่าเก ตามภาษาพวกเล่นพระเขาเรียกว่าเฮ้ยพระองค์เนี่ยเกเนี่ยเขาไม่บอกว่าเกเขาบอกสลูตู มันยังไม่รู้เลยว่า เขาให้ทำอะไรกันบ้างอยู่ดีๆตัวเองหารู้ไม่เลยว่าหมดอำนาจไปแล้วจะไปบังคับให้เขาไป ไล่มาเลยนะครับ ตั้งแต่ไส้อั่วหัวล้าน เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ แล้วก็บอกว่าพ่อแม่กูไม่ได้เป็นฝรั่งกูได้พูดภาษาอังกฤษไม่ได้แล้วบอกว่าเป็นด็อกเตอร์ เฮ้ย ด็อกเตอร์ห้องแถวเปล่าวะ ห้องแถวไม่พอห้องแถวไม้ด้วย ไปตาม คนต่างชาติไปตามเลขา สหประชาชาติไปตามใครต่อใครมาเพื่อจะเข้ามาตัดสินเขาจะมาตัดสินเราได้อย่างไร ในเมื่อเขาก็รู้ว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเขาเลยผลประโยชน์ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรก็ไม่ได้เกี่ยวเราชุมนุมกันอย่างสันติและสงบมีแต่นกหวีดและส้นตีน ก็ไปเที่ยวตามเขามา แล้วก็มาบอกว่าต้องเอาเรื่องนะใครที่มาประชุมเนี่ยใครมีอะไรก็ตามมีอะไรกัน เขาเรียกอะไร เข้าพบพวกกปปส.เปิดประตูให้เข้าไปเมื่อวานนี้ก็มีข่าวบอกว่าเนี่ยต้องตำหนิปลัดกระทรวงยุติธรรมแต่ไม่ได้ดำเนินคดีอะไรเขาหรอก ไม่ได้ตั้งกรรมการสอบสวนอะไรหรอกไม่ได้ย้ายย่อยอะไรหรอก เพียงแต่ว่าให้สะเทือนผมว่าท่านปลัดกิติพงศ์บอกส้นตีน แค่ตำหนิเฉยๆท่านปลัดท่านบอกพื้น นะไม่มีอะไรให้น่ากลัวเลยเพราะอะไรรู้ไหมไอ้ที่พูดอย่างนี้เนี่ยบอกว่าไม่ได้ตำหนิไม่มีการจะไปสอบขอบอกให้รู้นะครับ มันไม่มีทางหรอกมันไม่มีอำนาจสอบ มันจะไปตั้งกรรมการสอบเขาไปตั้งกรรมการย้ายเขาลงโทษเขามันต้องไปผ่านกกต.ก็ถามว่าเขาผิดตรงไหนนี่ตอบไม่ได้นะครับ โอ้เรียนมาสูงสูงสูงทั้งนั้นเขาไม่ได้เรื่องสักคน ถึงเวลาจะพูดอะไรก็ตามจะไปต่อรอต่อเถียงกับใครก็ตามเถียงเขาไม่ทันเพราะไม่รู้เรื่อง แล้วก็อ้างกฎหมายบ้างข้างๆคูๆกฎหมายข้างถนน กฎหมายจริงๆลืม ไปเดินสะดุดกองเงินที่ไหนหกล้มแล้วสมองเสียหรือเปล่าก็ไม่รู้ มาถึงก็มาบอกว่าเนี่ยคนเนี้ยผิดนะปลัดผิดนะพอปลัดกิติพงศ์เปิดทำเป็นตำหนิปลัดกิติพงศ์ พอเห็นปลัดกลาโหมเปิดผมเห็นนั่งยิ้ม ไม่รู้ว่ากลัวว่าตีนเตินมันลอยมาหรือเปล่าเลยพูดไม่ออก แต่มันก็มีหลายกระทรวง ที่ไม่กล้า ผมเรียนถึง บรรดาปลัดกระทรวงท่านข้าราชการทุกกระทรวง นะครับผมเชื่อว่าขณะนี้กำลังนั่งดูอยู่ ว่าพวกเรานั้นทำอะไรบ้างเราทำความผิดอะไรไหมเราทำความไม่ดีอะไรไหมแต่เห็นไหมครับ ที่ท่านผู้ใหญ่ประกาศน่ะมีแต่เรื่องทำบุญทำทานทั้งนั้น แสดงว่าคนกปปส.นั้นเป็นคนดี แต่ละคนก็อ้างว่ายังมีอำนาจอยู่รักษาการรัฐมนตรีรักษาการนายก นายกชื่ออะไรนายกดอกไม้ แล้วดอกไม้มันดอกอะไรอ่ะ ผมไม่ได้พูดนะว่าดอกทองไม่ได้พูดนะ แต่ดอกไม้นะดอกอะไร ดอกงิ้วบ้างอะไรบ้าง ผมมองแล้วผมชอบดอกไม้ชนิดหนึ่งฮะ กระทือ เพราะฉะนั้นผมไม่ได้ด่านะครับกระทือเป็นต้นไม้มีดอกจริงก็ดอกกระทือก็เป็นเสียตรงไหนล่ะ ผมเชื่อว่าพี่น้องครับผมเชื่อว่า ในอนาคตไม่ช้าคนพวกนี้ก็คงอยู่ไม่ได้ ต้นไม้น่ะ มันค่อยๆเหี่ยวแห้งลงตอนนี้เปลือกค่อยๆหลุดไปทีละนิดละนิดละ ไม่มีวันที่จะกลับไปดีอีกแล้ว แล้วก็ไม่มีวันที่ข้าราชการ จะไปสวามิภักดิ์อีกเหลืออีกไม่กี่คนแล้วไอ้ข้าราชการพวกนั้นนะ ล้วนแต่มาในพวกตัวเอง แต่ว่า เขาควรจะระลึกถึงว่า ไอ้สายสะพายที่มันรับมาเนี่ย แม้กระทั่งคำสั่งประกาศ ออกมาเนี่ย พระราชทานยศพระราชทานตำแหน่งนั้นใครเป็นผู้พระราชทาน ถ้าไม่ใช่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วมันยังนึกอีกหรือว่ามันมาเป็นทาสใครต่อใคร เป็น ไม่เชื่อในหลวงแต่คาดสายสะพายของในหลวงท่าน แต่งชุด ที่พระราชทานมา ยิ่ง ไอ้ดาวแปดแฉกอยู่ตัวหนึ่งน่ะ พระราชทานกระบี่มานะมันยังอยู่หรือเปล่าว่าแต่ไปบงน้ำบงตำเข็มอะไรอยู่เลย มีสกุลหรือเปล่า แล้วจะคุยว่าเป็นคนของในหลวงคงไม่ได้ ป่านนี้มันยังแต่งอยู่เลยแล้วบ่ามันน่ะบ่ามีพปลน่ะ ไม่ละอายบ้างหรือ แล้วก็มาพูดว่าเนี่ย ปลัดกระทรวงนั้นกระทรวงนี้เปิดให้กปปส.เข้าไป เวลาเข้าไปแล้วก็เนี่ยถือว่าผิดนะผิดมารยาทอย่างร้ายแรงแต่ว่าตัวไอ้บ้าพวกนี้ไปคุยกับไอ้โจร500หนีคดีเสือกบอกว่าถูกต้อง ไม่ต้องบอกเรามีแต่มาข้ออ้างว่าอยู่ต่างประเทศกฎหมายไปไม่ถึงจับไม่ได้ ไม่มีใครสนใจ แต่สนใจแต่ว่ามึงเป็นข้าราชการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วมึงไปเจอโจร นะไปคุกเข่าไปบ่งน้ำบ่งตีนอะไรให้โจรก็ไม่รู้ ศักดิ์ศรีอะไรมันจะเหลือบ้าง ย้อนกลับมากระทรวงต่างประเทศก็เหมือนกันรัฐมนตรีก็แหม กดขี่ข่มเหงจนกระทั่งน้องสาวผมท่าน ทูต เพ็ญโฉมทนไม่ได้ ผมว่าให้ผมไปเป็น รองนายกรัฐมนตรี รักษาการ กระทรวงต่างประเทศนี่ผมว่าผมพูดภาษาเก่งภาษาอังกฤษเก่งกับมันอีก เข้าตำราลูกไม่หล่อแต่เป็นต่อทรงผม นี่แหละฮะ ข้อที่ผมเล่า มาถึงวันที่17โอ้โหพอรู้เข้าแหมผมนี่ เขาเรียกอะไรฮะขึ้น สั่งการเลยวันที่17นี่นะต้องมาด้วยตัวเองนะเมื่อกี้มีสำราญบอกว่าถ้าผมเป็นอยู่ผมคงอึดอัดใจผมเรียนให้ทราบผมไม่ไป ผมเนี่ยแหละเคยเฮี้ยวมาแล้วสมัยที่ยังรับราชการอยู่ สมัยเป็นอธิบดีอยู่ ถ้ามันผิดผมไม่ไปแล้วผมก็ไม่ไปจริงๆด้วยไม่ไปแล้วยังไม่พอเพราะนักข่าวมาคอยดูด้วยมึงว่ากูเท่าไหร่มึงก็ล่อมันนักข่าวดูมันดูมัน ไม่จำเป็นครับถ้ามันไม่ผิดแล้วไม่ต้องไปกลัวใครคนเรายืนอยู่บนหลักการชีวิตของเราเป็นของเรา บอกให้นะปลัดกระทรวงนะ อธิบดีนะเตือนไว้ก่อน อย่าได้ไปเป็นหลงคลมมันไม่มีวันมาแต่งตั้งท่านอีกแล้วในชีวิตนี้ อยากบอกน้องข้าราชการทั้งหลายที่ยังอยู่ในทุกกระทรวงทบวงกรม คนเราเนี่ยนะครับ แค่เป็นอธิบดีวันเดียว เป็นปลัดกระทรวงวันเดียวแล้วถูกย้าย เขาก็เรียกท่านปลัดเขาก็เรียกอธิบดี อย่าไปกลัวเลยว่าจะต้องสูญเสียอำนาจ คุณทวินเนี่ย ย้ายไปแล้วไม่ใครเรียกคุณทวินที่ปรึกษามาไปถามน้องวินก็ดู ถึงถูกย้ายไปนั่งอยู่เป็นที่ปรึกษาเขาก็ยังเรียกทวินว่าไงครับท่านเลขาทวิน เพราะฉะนั้นไม่มีความจำเป็นอะไรจะต้องกลัวในสิ่งเหล่านี้เมื่อไม่จำเป็นต้องกลัวไม่จำเป็นเพราะฉะนั้นวันที่17ไอ้เรียกจะเรียกเอาไปแล้วไปกดขี่ข่มเหงไปข่มขู่ไม่จำเป็นต้องไป พี่น้องเชื่อเถอะครับ วันที่17เปิด อย่างน้อยๆผมรู้ว่ามีไอ้ปลัดอยู่คนหนึ่งมันไม่ไปแน่นอน ไม่ใช่ปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับปลัดที่ไม่ได้เกี่ยวข้องตรงนี้ด้วยแต่มีคนหนึ่งไม่ไปแน่นอน บอกให้รัฐบาลรู้ไอ้สอรส นะ ศูนย์ไอ้รวมสัตว์อะไรเนี่ย บอกให้รู้เลยว่า คอยดูแล้วกันจะมีปลัดกระทรวงคนหนึ่งไม่ไปโว้ย แล้วไม่ต้องมานั่งน้ำตาเช็ดหัวเข่านะแหมเสือแรงซีกันมาทำไมไม่ไปเขารู้แล้ว นะว่าพวกเองนะมันเฮงซวยพวกเองนะมันหมดอำนาจพวกเองนะมันสิ้นสภาพ หมดสภาพในการบริหารประเทศแล้วไม่มีเหลือ เมื่อหมดสภาพในการบริหารประเทศเขาก็ไม่ไปคุณไปดูเถอะอีกไม่ช้าบรรดาข้าราชการทั้งหลายที่เห็นนั่งอยู่ในที่นี้ก็มีที่ยืนอยู่ในที่นี้ก็มีมันจะร้องเพลง พอเจอรัฐบาลร้องเพลงว่าไงครับร้องเพลงลูกทุ่ง บอกว่า ตั้งแต่นี้ไปเหมือนเส้นขนาน โคราชยกเลื่อยเลยผมก็คิดถึงบ้านผมทุกที เพราะฉะนั้น ก็ขอให้พี่น้องวางใจเถอะว่า บรรดาข้าราชการทั้งหลายนั้น ไม่ช้าหรอกครับเขาก็จะถอนตัวออกมาทีละแห่งทีละแห่ง วันที่17เปิดงาน อย่าไปเลยน้องเอ้ยเชื่อพี่เถอะ ไปก็เสียเวลาเปล่า หลับตาก็มองเห็นว่าไอ้คนไหนมันจะพูดอะไรแล้ววนไปวนมาสรุปแล้วลงท้ายบอกกูไม่รู้เรื่อง ว่าเวลาอย่างนี้เนี่ยถึงเวลาที่ข้าราชการก็คงจะต้องพิจารณาได้แล้ว ว่าอะไรถูกอะไรผิด อะไรควรอะไรไม่ควร ถูกกดขี่มาตลอดเวลาทนได้หรือ ผมนั่งดูตั้งแต่ผมเกษียณมาปี 2551 ปี 2554 เป็นปีที่เริ่มต้นมีแต่ความ วุ่นวาย ถ้าเป็นสมัยก่อนเขาเรียกคนกาลีบ้านกาลีเมือง เนี่ยพอ54เป็นต้นมาโอ้ยกาลีบ้านกาลีเมืองทั้งน้ำท่วมไฟไหม้ทั้ง108โรงงานระเบิดเดี๋ยวระเบิดโน่นระเบิดนี่นี่เขาเรียกคนกาลีบ้านกาลีเมืองมาครองเมือง และไอ้พวกลูกน้องห้อมล้อมก็บอกมาลูกพี่ท่านครับท่านอยู่ไกลจริงๆแต่ท่านก็เหมือนเทพ แถมให้น้องสาวมานี่เป็นนางฟ้าเลย มันลืมไปว่าไอ้เทพนะเทพอะไรเทพอสูร นางน้องสาวเป็นนางฟ้านะเขาเรียกไม่ใช่เขาเรียกเทพอสูรมารฟ้า ไล่ไปเลยพี่น้องไล่มันไป เหม็นมันโคตรโคตร แล้วดูนะ ถ้าข้าราชการทั้งหลายอยู่ที่นี่ถ้าดูทีวีอยู่ที่บ้านดูบลูสกายแล้วหรือนั่งอย่างนี้ผมจะเล่าให้ฟัง ข้าว ชาวนายากจน ญาติพี่น้องผม เอาข้าวไปจำนำ ไม่ได้เงินเขาก็มาฟ้องผม ปีหนึ่งแล้วพอปีต่อไปผมบอกเองเลิก มันก็เลยไปปลูกเอาข้าวพันธุ์มาขายดีกว่าคือหมายความปลูกเพาะข้าวพันธุ์และขายมันก็เลยอยู่ได้โดยไม่โดนโกง เห็นไหมฮะ เมื่อมันโกงพี่น้องชาวนาอย่างนี้แล้วเนี่ยจะรับไว้ได้หรือ แล้วมันก็บอกว่าข้าวเนี่ยมีนะข้าวยังดีอยู่เชื่อไหมตัวผมเนี่ยเจอมาด้วยตัวเอง ทุกวันนี้กินข้าวเนี่ย ข้าวเนี่ยดำยังกับข้าวตกน้ำครำ ทั้งที่ไอ้ข้าวเนี่ยมันเป็นข้าวซึ่ง อยู่ในถุงอย่างดีข้าวชนิดที่เราเคยซื้อเคยอะไรแต่พอหุงออกมามันคล้ำมันตกข้าวตกน้ำคล้ำเลยไม่ได้แหมไอ้เราก็ยังแย่อดไปแย่บอกว่า บอกแฟนเขาบอกว่าแม่ไม่เป็นไรหรอกเหมือนเรากินข้าวกล้องแม่บอกข้าวกล้องตีนมึงอะ มันดำจนดูไม่ได้เห็นไหมครับมันแสดงว่าอะไรรู้ไหมข้าวที่มันเอามาขายเราเนี่ยให้พี่น้องกินอยู่ในถุงเดี๋ยวนี้ทุกวันน่ะข้าวเอามาสวมจากไอ้ต่างประเทศรอบๆประเทศไทย แน่นอนที่สุดผมยืนยันผมเป็นคนชอบกินข้าวผมรู้ แต่ถามว่าข้าวที่ชาวนาเอาไปจำนำเอาไปไว้ไหนอ๋อ บรรดารัฐมนตรีผู้รักษาการรัฐมนตรีเกสลูตูก็บอกเลย บอกว่าเนี่ยก็ชาวนาก็ไม่ดี ชาวนาก็เอาข้าวไม่ดีมาแต่เวลามึงพูดมึงบอกว่ารับจำนำข้าวทุกเมล็ด แล้วเสร็จเรียบร้อยอ้างว่าชาวนาโกงเอาข้าวไม่ดีมาจำนำ พี่น้องชาวนาฟังเอาไว้ ไม่แค้นก็ไม่รู้จะว่ายังไง เท่านั้นยังไม่พอ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ไอ้ตัวรัฐมนตรีที่มันคุยว่ามันมาขาดทุนเกินเท่านั้นเท่านี้แล้วก็ผมลาออก ป่านนี้มันยังอยู่อยู่เลยไม่เห็นมันลาออกเลยบ้า มันก็ยังหน้าด้านอยู่อย่างนั้นแหละครับ ใครถามผมผมบอกว่าแมง broken spear พูดภาษาอังกฤษซะหน่อยรู้ผมก็เก่งกว่าไอ้หัวล้าน broken spear คือไอ้หอกหัก มันโกหกตอแหลเท่านั้นไม่พอไอ้รัฐมนตรีคนใหม่ดันพูดอีกแล้ว ข้าวไม่ได้หายนะข้าวไม่ได้หายข้าวยังอยู่ แต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้ลงทะเบียน ข้าราชการ กระทรวง พาณิชย์ กระทรวงเกษตรกระทรวงอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้อง เจ้าหน้าที่ทั้งหลายที่เกี่ยวข้อง ฟังไว้นะน้องนะ ยังไม่ทันไรเลยมันโทษแล้ว ว่าพวกนี้ไม่ลงทะเบียน เป็นเหตุให้รัฐบาลเสียชื่อ ความจริงข้าวไหนยังอยู่ เห็นไหมครับ แล้วถ้าเกิดมีปัญหาขึ้นมาตั้งกรรมการสอบสวนไอ้พวกนี้ก็บอกว่าไอ้เจ้าหน้าที่คนนี้มันไม่ลงให้ ไม่ลงทะเบียนใครตายข้าราชการตาย เห็นไหม มันบีบบังคับให้ทำแต่ไม่รู้ว่าบีบบังคับหรือไม่บีบบังคับถ้าใครไปเต็มใจทำก็ถูกมันโทษแล้วก็เข้าตำราพรหมลิขิตขีดเขี่ยให้เหี้ยเดิน ไปทำตามใจไอ้นักการเมืองไอ้รัฐบาลเฮงซวย ผลที่สุดมันก็โทษเราว่าเราเป็นคนก็ผิดนั่นคือเหี้ยกับเหี้ยโทษกันก็บรรลัย และความเจ็บช้ำของคนที่ไปทำช่วยมันก็คือเหี้ยหนึ่งตายเหี้ยหนึ่งอยู่คู่โลกา ไอ้ที่ตายก็คือไอ้ข้าราชการที่ไปเที่ยวทำเอาใจมันนั่นแหละ แต่ตัวเหี้ยยังอยู่ก็ยังเดินวนเวียนอยู่พระที่นั่งอนันต์ นี่คือความผิดพลาดความผิดหวังของเรา ผมอยากจะแนะว่า นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป นะครับหลังสงกรานต์แล้วเราชุ่มฉ่ำเยือกเย็นมีความสุขแล้วลองหันมามองดูสหภาพแรงงานข้าราชการสิ เมื่อวันที่1เราได้คุยกันแล้ว นะว่าควรจะตั้งสหภาพแรงงานข้าราชการ เมื่อวานก็คุยกันกับข้าราชการบางกรมนะครับ เขาก็บอกว่าโอ้ยถึงตั้งสหภาพ มันก็มีไอ้คนเลวเข้ามาเป็นกรรมการสหภาพ ผมบอกว่าก็คุณไม่ปฏิรูปนี่หว่า คุณปฏิรูปเมื่อไหร่มันก็ไม่มีคนเลวเข้ามา คุณก็ออกกฎระเบียบให้เลือกคนดีเข้ามาที่เขาทำเพื่อประเทศชาติทำเพื่อสหภาพทำเพื่อข้าราชการ ก็เท่านั้นเอง เขาก็บอกว่ามันคงจะไม่ดีมากมันโกงอย่างนั้นอย่างนี้ผมก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ ในหน่วยงานคุณมีอยู่คนหนึ่งเป็นผู้ใหญ่ที่ผมรักสนิทสนมเป็นคนดีมากเลย แต่ต้องมาพินาศ จากก้าวขึ้นที่สิทธิ์มีสิทธิ์จะเป็นปลัดกระทรวงไม่ได้เป็นปลัดกระทรวงถูกสอบเพราะว่าทำงานให้นักการเมืองรัฐบาลพวกนี้แหละไอ้พรรคนี้แหละไอ้พรรคพวกนี้ เท่านั้นแหละ แกบอกอุ้ยตายคนนั้นน่ะเป็นไอดอลของผมเลยคือเป็นตัวอย่างที่ดีของผมผมเข้าใจแล้วครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ย ทำให้เราจะต้องคิดกันแล้วว่าควรทำหรือไม่ควรทำนับตั้งแต่วันที่17เปิดงานปลัดกระทรวง ไม่ต้องไป เชื่อผม ไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา ตั้งแต่วันที่17เปิดงานข้าราชการทุกระดับ เข้มแข็งยืนหยัด หันไปมองหน้ารัฐบาลเก๊ ตั้งแต่นี้ไปเหมือนเส้นขนาน ไม่จำเป็นต้องทำอะไรให้ ยืนหยัดอยู่บนหลักการของกฎหมายของเราที่มีอยู่ ไม่ใช่เมื่อกี้อย่างที่บอก <laughs> บอกไม่เอากฎหมายไม่เชื่อปปช.ปปช.ตัดสินเฮงซวยแต่กูจะไปฟ้องปปช.มันคงไปเอาความคิดแบบบ้านยายมันมานะครับ เอาล่ะ ผมคงจะรบกวนท่านไม่มากแต่เพียงแต่บอกว่าบัตรที่17ไม่ต้องไป สหภาพ ข้าราชการ เตรียมพิจารณากันเถอะเราเตรียมปฏิรูปไปล่วงหน้าร่างระเบียบร่างแบบไว้เรียบร้อย แล้วหลังจากนั้นแล้ว ไม่ต้องเจอกันอีกเลยไอ้สลูตุ สวัสดีครับ
เอาละครับปรบมือดังๆให้คุณจุฑาธวัช อินทรสุขศรี